เอาละครับก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ เค บี ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เอาละครับวันนี้ก็จะมาเข้าเรื่องแบบแปลกตาแปลกหูอะไรกับช่องผมนะครับนั่นคือเรื่องของ POPCAT นะครับคืออะไรนะครับมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับวันนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังเลยครับเพราะว่า POPCAT นี้มันก็จะติดไวรัลแล้วก็ติดแฮชแท็ก Twitter อันดับหนึ่งเลยนะครับเอาละครับเกม POPCAT เป็นเป็นเกมที่สร้างความสามัคคีให้กับประเทศกันเลยทีเดียวเชียวนะครับสำหรับเกม POPCAT นั้นก็เป็นเกมที่จิ้มแล้วก็ให้แมวอ้าปากนะครับ เพื่อชิงแข่งขันของอันดับของแต่ละประเทศนะครับซึ่งตอนนี้ปัจจุบันตอนที่ผมอัดคลิปนะครับประเทศไทยก็ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูนะครับว่า POPCAT มันคืออะไรเกิดมาจากไหนแล้วก็แมวตัวนั้นมันเป็น แมวอะไรนะครับถึงได้ติดไวรัลถึงขนาดนี้นะครับ เจ้าแมวใน POPCAT นั้นมีชื่อว่าโอ๊ตมิลนะครับ อ่าภาพของมันนั้นมาจากคลิปที่เจ้าของช่องมันถ่าย จ้องแมลงวันนะครับแบบจ้องแมลงวันแบบที่จะจับมันให้ได้ครับเออ เขาก็เลยได้ถ่ายวิดีโอใน Twitter ที่ผมกำลังจะขึ้นให้นะครับนี่ แล้วโพสต์บนโลกออนไลน์เมื่อช่วงปี สองพันยี่สิบ นะครับเพื่ออวดความน่ารักของแมวตัวนั้นเองจนกระทั่งถูกชาวเน็ตเอารูปมาตัดต่อให้เป็นยังไงล่ะห้าอ้าปากที่เห็นปัจจุบันที่จะปกติก็จะเป็นมีมธรรมดานะครับ โดยล่าสุดนั้นเจ้าโอ๊ตมิลก็จะเป็น POPCAT ที่ทุกคนรู้จักมันทั่วหน้านะครับก็จะติดไวรัลมาสนใจในโลกออนไลน์นะครับหลังจาก รูปของมันถูกนำไปใช้ในเว็บ POPCAT นะครับที่เปิดขึ้นมา ขึ้นเพื่อให้คนเข้าไปคลิกจำนวนหนึ่งครั้งเพื่อหนึ่งคะแนนนะครับ เจ้าโอ๊ตมิลหรือว่า POPCAT ก็จะอ้าปากแล้วก็คลิกไปเรื่อยๆส่วนจุดเด่นของเกมนี้คือก็จะเก็บคะแนนระหว่างประเทศนั่นเองครับ เมื่อมีการแข่งขันก็ไม่มีใครยอมใครนะครับชาติของ ชาติของฉันต้องเป็นที่หนึ่งเท่านั้นนะครับซึ่งประเทศไทยก็ที่หนึ่งเรียบร้อยครับเพราะว่าใครคลิกเยอะสุดก็จะชนะแล้วก็ขึ้นตารางที่หนึ่งเพื่อแบบขึ้นหล่อๆเท่ๆนะครับ แบบไม่ยอมใครอะไรนะครับแบบขึ้นมารัวๆครับประเทศไทยจาก ยังไงล่ะ อ่า top ล่างๆเลยนะครับจนขึ้นมาเป็น top ที่หนึ่งนะครับอ่าถ้าเราสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้สำหรับรูปของ อ่าเจ้าโอ๊ตมิลหรือว่าอัน หรือว่า POPCAT อะไรก็ผมก็จะเอามาจากเว็บของ สนุก ดอท คอม นะครับก็สามารถไปอ่านได้นะครับ ส่วนเจ้าโอ๊ตมิลก็จะเอามาจาก เว็บเขาทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ทวิตบ้างนะครับรูปที่ผมขึ้นให้ปัจจุบันนะครับไปสามารถไปติดตามความน่ารักของเจ้าโอ๊ตมิลได้นะครับเอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย